สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วจ้ากับพลอย Channel จ้ามื้อนี้ มาจ้ามากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้อ่อมไก่จ้า อ่อมไก่ กับ ตำ หัวสวีทนะจ้ะตำลูกสวีทใส่แครอท กับอันส้มผักจ้ะ ส้มผักเฮ็ดเองส้มผักไปเก็บมื้อนั้นน่ะจ้ะส้มผักไปเก็บอัน เขาเอิ้นหยังก็ ส้มผักต้นกระเทียมจ้ะที่ว่าไปเก็บอยู่ป่าเป็นแล้วจ้ะประมาณ2มื้อจ้ะ2คืน2คืนก็ส้มแล้ว อันบ่เคยเฮ็ดเองเด้อจ้ะนี่ เทื่อแรกที่ว่าเฮ็ดเองเพราะว่าปกติอยู่บ้านแม่ก็เฮ็ดให้กินจ้ะ บัดนี้มาอยู่นี่ก็ต้องเฮ็ดเอาเอง กับข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่จ้ะนี่ กินข้าวเที่ยงจ้ะ กินข้าวเที่ยง มาจ้ะมากินนำกัน ซิมส้มผักก่อนจ้ะ ส้มผัก คั้นใส่กะหล่ำจ้ะ ตำใส่พริกแห้งจ้ะเผ็ดหลาย เผ็ดแต่ว่าแซ่บ มื้อนี้หนาวจ้ะ ฝนตก ฝนตกตั้งแต่เช้าเพิ่งสิเซาจ้ะเพิ่งสิมีแดดออก ฝนตกบรรยากาศหนาว บ่ได้พาหมาไปย่างจ้ะมื้อนี้ ฝนตก อ่อมแซ่บจ้ะอ่อม ข้าวก็เหนียวติดมือจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะอ่อมเนี่ยอ่อมใส่ไก่ ใส่บักพริกหน่วยเดียว แฟนกินเผ็ดบ่ได้จ้ะ บ่ได้ใส่น้ำปลาแดก ใส่แต่น้ำปลา แฟนเพิ่นบ่กินอันน้ำปลาแดกจ้ะ ก็เลยอ่อมแบบ ไทยๆเฮาเนาะบ่ต้องใส่น้ำปลาแดก แต่ว่าก็แซ่บคือกันจ้ะ แซ่บอยู่ ส้มผักต้นกระเทียม เทื่อแรกนี่จ้ะ กินต้นกระเทียมอังกฤษนี่ บ่เคยกิน แซ่บจ้ะ ส้มพอดี ส้มกำลังดี กว่าสิได้กินข้าวเฮ็ดหลายอย่างจ้ะ เฮ็ดแนวกินหลายอย่าง มาจ้ามากินข้าวเป็นหมู่กัน บ่มีหมู่ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือคักจ้ะ กินอ่อม ซดน้ำกันนะ นัวดีจ้ะ นัวคัก ตำบักหุ่งก็นัว ผงชูรสโลคือใดบุ แซ่บ ส้มผักก็แซ่บ จั่งซี้ล่ะจ้ะชีวิตในต่างแดนเนาะ อยากกินหยังก็ เฮ็ดกินเอง อันใดเราอยากเราก็เฮ็ดกินเอง บ่คืออยู่บ้านเด้อจ้ะ พ่อแม่เฮ็ดให้กิน จ้ะ ส้มผักต้นกระเทียม กระเทียมป่า แซ่บอยู่จ้ะ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิไปเก็บอีก ฝนตกจั่งซี้ ทั้งตกทั้งลมจ้ะบ่เป็นตาออกไปย่าง มันหนาว มาอยู่นี่ ขาดบ่ได้เด้อจ้าน้ำปลาแดกเนี่ย คิดอยาก ขาดบ่ได้เลย เอามาไว้ตำบักหุ่ง ตำดู๋ขนาดจ้ะ ตำบักหุ่งตำบักแตง บ่ได้ใส่บักหุ่งเด้อจ้ะใส่ลูกสวีท บักหุ่งแพงจ้ะอยู่นี่ หน่วยน้อยๆ300 400หน่วยน้อยๆเด้อจ้ะ บ่หน่วยใหญ่ กินจั่งซี้ล่ะจ้ะแต่ละมื้อ กินบ่ยากจ้ะ เฮ็ดเองกินเอง ลางมื้อก็ส่วนมากก็สิกินแบบเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว ต้มวุ้นเส้นไปจั่งซั้นจ้ะ อันนี้คิดอยากข้าวเหนียว ก็เลยอยากกินอ่อมนะจ๊ะ คิดอยาก แฟนบอกว่าเฮ็ดอ่อมไก่ให้กินอีกแหน่ว่าซั้น เลาก็กินมาตลอดล่ะจ้ะ แต่กี้เพิ่นบ่เคยกินเดะ พอเราเฮ็ดให้กินบ่ใส่น้ำปลาแดก ว่าแซ่บบัดนี้ ตั้งแต่นั้นก็กินมาเรื่อยๆ บัดนี้พลอยก็สิไปแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ คันมักวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์ให้พลอยแหน่จ้ะ โอเคจ้ะ พ้อกันคลิปหน้านะจ้ะ ไปก่อนจ้ะ